สวัสดีครับ วันนี้ Delfin TCG นะครับกลับมาพบกับเจ้าหนูนักแกะ วันนี้เรามีพิธีกรใหม่ คือคุณแดเนียลแซนเชสแต่งตัวมาในธีม
อันนี้ไม่ใช่ทีมครับ อันนี้เป็นผมเป็นอิซากิครับ
สัญชาติญี่ปุ่นเหรอ โอเคอิซากิ
ไม่ชื่อแดเนียลนะครับ
วันนี้มาเปิดอะไรดี
วันนี้น่าจะเปิด Blue Lock เนาะ
ไม่ต้องถามหรอก <laughs> ไม่ต้องถามหรอกถ้าเป็นขนาดเนี้ย
ก็
เราลุยเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้ของคุณแดนจะเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไปใช่
ได้อุ้ยผมเหรอ ทั้งหมดของผมเหรอ
ใช่จ่ายตังค์ด้วย
เอา
เดี๋ยวผมช่วยแกะ วันนี้คืออยากเล่น deck อะไร
อยากเล่นเด็กสีฟ้าสีฟ้ามันดูแบบเท่ๆเลยอะอยาก
สีฟ้าใครคือ SR สีฟ้า
สีฟ้าก็คนนี้พระเอกอะอิซากิอุ้ยคนนี้สุดเท่เลยอะคนนี้ชอบมากเลยอะไอ้นี่โอ้โหผมชอบคนนี้
ลิน
มันเท่มากอะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อัจฉริยะ
นากินากิ
นากิอัจฉริยะสีเหลือง
นากิ อ๋อลืมว่า อันนี้เป็นพระเอกโอ้ย เฮ้ยชอบมากเลยคนนี้
นี่นี่นี่ให้กล้องดู
อันนี้อยากได้อยากได้อยากได้
นี่
ท่านี้
ลิน
วิบวับวิบวับเฮ้ยอันนี้ก็มี texture เหมือนไอเนี่ยของกินทามะนะ
กินธรรมะ ใช่ เป็นบางๆ
ดูดีอะ โอ้ยเท่เท่
อันนี้ SR ใบแรกป่ะ
เลิศเลิศเลิศใบแรกใบแรกใบแรก อันนี้มีกี่ SR นะมีกี่ใบอะ
น่าจะ 4-5 เหมือนปกติตัวที่อยากได้ดาวคืออะไร
จำไม่ได้อะ ดาวเหรอเฮ้ยอยากได้3ดาวอิซากิมีแค่นั้นแหละ
ทุกซองเลยเหรอ
ไม่อะไรทุกสอง อ๋อไอเนี้ยไอคนนี้ที่เป็น beast ปะที่เป็นบอกว่าเป็นโมโหแล้วก็อะไรก็ไม่รู้
ที่เป็นคิงไง ที่เป็นบาโล
บาโลเนี่ยซาโลนี่
โอ้ย
สีเหลืองไงเฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ดาว
เดี๋ยวเปิดด้านล่างได้โอ้ย uncommon 1ดาวสีเหลือง
สีเหลือง อันคอม
เอ้ยไม่รู้ <laughs> นี่คือตัวอะไร
ข้าม
ข้ามไปเลยไม่เอาแล้ว ขอเปลี่ยนได้ไหมครับขออยากได้ใบหนึ่งสีเหลืองเอ้ยแต่ดูดีนะยังดูดีมัน texture ของมันอะ
texture ดูดีกว่า SR เมื่อกี้อีกนะ
ผมว่าเป็นดาวนั่นแหละแต่แบบมันมีไอเนี้ย
แต่ก็ ดาวแหละ
chain ของมันอะ chain เรียกว่าอะไรภาษาไทยไม่รู้
โล ไม่ใช่โล โซ่ โซ่
อะไรก็ไม่รู้ภาษาไทยอีก
อันนี้ SR นี่ SR
อันนี้ SR อันนี้ไปเลยปึ๊บนี่นากิอีกรอบนึงสงสัยก็ต้องตัดเหลืองแล้วเลย
นี่ นากิ น่าจะเป็นตัวเมนหลายๆคนเคย
นี่สีฟ้าสีซองเฮ้ยอันนี้เก่งนะ
นี่ SR กี่ใบแล้วเนี่ย
ใบเนี้ย SR มันเพิ่งออกมาแค่เอ้ยใครเปิดอันเนี้ย
อ้าว ก็เปิดเอง
ผมก็ไม่เปิด
ก็ได้ AP แบบที่ ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครรู้
ยัดมาหรือเปล่า แบบเปิดได้ทีหลังเป็นเฮียวมะชิกิรินะครับ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย
ใช่ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้เปิดเลยนะ
ตามนั้นครับตามนั้นครับ
ใครเปิดเลยเว้ย
มันไม่ได้อยู่ฝั่งผมฝั่งผมอยู่นี่หมดเลย
เอาจริงวันนี้ ฝั่งผมก็ได้
เราจะไม่พูดถึง AP แล้วเหรอสวยนะ
อุ้ยปาชิระ
AP ที่ถูกลืม
เท่มากเลยครับอันนี้
อันนี้มันเป็นสีชมพู
มันคู่กันเลย
คู่กันทำโอเค
ก็คู่ก็ได้
ได้
สวยอ่ะ เดี๋ยว เราควรจะวางที่ไหนดีอ่ะ
เฮ้ย SR อีกแล้ว
SI เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ของใครอันนี้ไม่รู้ของใคร เหลืองอีกแล้วบูอิซากิเฮ้ยจริงด้วยอิซากิมีทุกสีเพิ่งรู้เลยอ่ะ
ใช่ นี่หนึ่งบล็อกแรก
บอกแรกเฮ้ยถือว่าแบบก็โอเคนะ
4 SR 1 ดาว 1 AP อันนี้คือขาย
ไม่เก็บ
ไม่เก็บอ่ะ
ผมเก็บ
ไปบล็อก 2
ขอสวยๆอยากได้3
อยากได้อะไร3 ดาว
ดาว 3ดาว
ไหนดูเจ๊
สวยๆเลยเว้ย นี่บอกสิสองที่สองไปเรื่อย
อ้าวกันกงกันไกลไม่ใช้แล้ว
พอได้ AP นี่ก็ทิ้งไปเลย
ทิ้งเลยเหรอ
เอาไม่
ทิ้งอะไรทิ้ง AP เหรอ
มีอีกแล้ว ไปเลย อันนี้อุ้ยดาว
ดาวอะไร
เรดาว
เฮ้ยดีวันคอม
อุ้ยสีฟ้าเลิศเลิศสีฟ้าก็ต้องสวย
ใครอ่ะ
โอ้โหไอ้นี่ไง เอ ชื่ออะไร <laughs> คูอะไรอะเดี๋ยว คูโกกามิ เลนสเกะ
เรนสุเกะเรนสุเกะดาว
นี่สีฟ้าเลนสเกะ เลนสเกะดาวสวยอะชอบ
บล็อกนี้บอกดาวมาเร็วมาก
จริง เฮ้ยอย่างงี้ก็ทุกคนก็เวลาเปิดบอกก็จะได้รู้ว่ามันต้องเปิดสองแรกเลยสองแรกเลย
เมื่อกี้ไม่เห็นใช่เลย
สองแรก <laughs> เฮ้ยอิซากิมาแล้ว SR สวยครับสวย
บาโล
นี่ดูแล้วก็อยากแตะบอลนะ
เตะบอล
แตะบอล
เตะบอล
แตะเตะ
เตะไม่ใช่แตะ
เตะ <laughs> แตะบอลไม่ได้เหรอ
แตะไม่ได้แตะแฮนด์บอลไง
แตะ เฮ้ย บาชิระเอ้ยไม่ใช่บาชิระอีกแล้วอีกแล้ว
ก็เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าไม่ใช่
ชิกิริชิกิริชิกิริครับ
ชิริ
ชิกิริ
น้องแชมพู
น้องแชมพู เฮ้ยไอ้นี่ยังไงไอ้คนโกหก
คนโกหก คนโกงเพื่อน
ไม่ใช่โกหกทรยศทรยศ
ทรยศเพื่อน
ทรยศ นี่ในภาษาอะไรภาษามันชื่อให้กันนะ
ภาษาอะไร
ทรยศภาษาอังกฤษ traitor ภาษาสเปน traidor
นี่คือใกล้แล้วเหรอ
ก็ทรยศอ่ะก็ทรายโดไง โอ้อีกแล้วเหลืองไอ้นี่
ใบแรกไม่ใช่เหรอ
มัดผมอยู่
เลโอ SR
ทำไมแต่ละคนก็ผมยาวเว้ย
ก็ผมสั้นก็มีนี่ไง นี่ก็ผมสั้น
บาชิระไง อ๋อไอ้ the beast the king อ่ะ the king
บาโล
คือจริงๆนะชอบทุกสีแต่ที่อยากเล่นเล่นอ่ะอยากเล่นสีฟ้าไม่งั้นก็สีแดง เพราะว่าชอบพวกแบบ trigger ของมันอะ trigger ของมันมันดีแต่ก็เหลืองก็ไม่แย่นะมันสั่งนอนปะ
ก็คือจะเล่นทุกสีแหละ เหมือนเดิม
<laughs> สรุปเบียร์ใช่
เหมือนเดิมก็คือทุกสี
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มีดาวเล่นหมด
อืม <laughs> มีดาวไม่ต้องมี2ดาวเล่นหมด
2ดาวเล่นหมด
เล่นหมด
3ดาว
3ดาวก็เล่นหมด เปิดกัน จะได้ เร็วๆหน่อย
บล็อก3บล็อก4
มีคนอยากนอนเร็วด้วย จริงด้วย SR แล้วก็ดาวด้วยนะสีเหลือง สงสัยก็ต้องเล่นลืมจริงไหมเนี่ยเอ้ยนี่บาโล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 เมื่อกี้
มาแล้วเหลืองต้องมาแล้ว
ที่เราเปิด
นี่เอซาบาโล
SR มาโลเลย
ไล่5
อันนี้ไม่รู้มันคือมือทองหรือยังไงทำไมถึงมันเปิดได้ SR ขนาดนี้ แสดง
ปกติ
ปกติ หูยยังดีเลยนะคนที่สนใจอ่ะมาที่ร้านนะครับนี่ให้พี่บอสหยิบไปเลย
<laughs> แล้วก็ได้
ได้ SR SR อีกแล้วสีแดง
R ใคร
มาชีลา
มาจิระ
สุดเท่คนนี้ เดี๋ยวนี้ก็ SR ก็ต้องเล่นกันสีอย่างละ 4ใบ
ต้อง SR ครบหรือดาวครบ
ถ้าเป็นผมก็ต้องเป็นดาวครบ
คือทั้งเด็กเนี่ยต้องรวมกันให้ได้อย่างน้อย10ดาวใช่ไหม
วิบวับวิบวับ
สีเหลือง
นี่
บาจิระ
ได้ 2ใบแล้ว
นี่อาร์ตเดียวกันนี่
อ่ะเดี๋ยวกัน คือปกติเขาก็ทำอย่างนี้ปะที่แบบเอาของ SR เขามาทำเป็น AP
นี่คือ กับ SR ต่างกันคือไม่มีเทค
อู้
ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับเราคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวทัก คุณแดนไปจะได้ซื้อ AP ขายไหมไม่มีทาง
ไม่มีทาง <laughs> มันต้องรักษาผมเขาไง นี่ ถ้าเป็นสีบอกน่าจะได้เล่นสักสีสองสีแต่ไม่รู้มันจะได้ complete ทั้งทุกสีหรือเปล่าประเด็น
มันขึ้นอยู่กับว่า เปิดพอไหม
<laughs> สงสัยก็ต้องเพอเอ้ยต้องเปิด
ต้องเพิ่มไม่ใช่ต้องเพ้อ เข้าสู่รายการภาษาไทย 101นะครับ
กิ นเบียร์ไปคนนึงก็ไม่ใช่
กระป๋อง
เดี๋ยว
ผิดทุกประโยคเลย ไม่ใช่ นี่ SR
ดาวด้วย
ดาวอะไร SR หรือเปล่า
นี่ อาดาว อันนี้ก็คือออกมา2ใบแล้วเหรอไม่ใช่ดาวยังไม่ออก
ดาวใบเดียวมันคนละบล็อกกัน
อู้ yes สุดเท่เลยอะ
เนี่ยเปิดเหมือนเดียเปิดเลยถ้าเดียเปิดก็จะเป็นแบบ R ดาวอันคอมดาว เท่เท่เท่ นี่ก็คือไอ้นี่หลักใช่ไหมไอ้ท่า จิ๊กซอว์ล่วงเนี่ย
ใช่ วอลเป็นคนที่คิดมากนี่บาชิล่ามาแล้ว3 ใบ
บาชิระ 3แล้ว
จีดีบาชิล่านะเป็นตัวที่มันแรงๆในสีฟ้าเลยนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะคือเหมือนไอเนี่ยโคดเกียร์สีม่วงอ่ะที่แบบลบ1,000
เร็วๆอ่ะเหรอ
ทุกตัวเลยอ่ะ
ฟอนต์ไลน์ใช่ไหม
หน้าบอร์ด
หน้าบอดอุ้ยโทษมือลั่น
เอ้ย <laughs> ดีนะไม่มีนะ
อย่างนี้ใบแรกเลยเหรอ
ดูดิ ใบแรกเลย
นี่คือ4บล็อก ใบแรก
บอกยากนะจริง
ทำไงต่อเปิดต่อ
สีฟ้าเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองด้วย
บาโลใบที่ 3ยัง
บาโลใบที่ 2 ถ้าท่านนับกับดาวก็เป็น3
เนี่ย นับดาวด้วย ก็เล่นดาวอยู่แล้วดิ
แต่ต้องมันเล่นดาวหมดเลย ไม่เป็นไร ขายคอมพลีทไปก่อน SR แดงอ๋อไอ้นี่
ใบที่2
เลนสเกต
ในเรื่องก็บทเด่นไหมก็เด่นอยู่นะ
เด่นเด่นออกมาเหมือนแบบมันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็อยู่ดีๆแบบ มา
อันนี้คือเล่าให้ฟังเหรอ แบบเข้าใจคนเดียว
<laughs>
อีกหนึ่งใบ
เนี่ยผมปวดอาเหมือนกันนะ สีฟ้าเฮ้ยอันนี้เก่ง
ใบแรกเหรอ
ใบแรกเลย โอ้โหสงสัยก็ต้องเปิดคัตตั้งหนึ่งเลยเนี่ย
นากิใบแรก
SR
ลิน
ลิน
ใบที่2
2
มือลั่น
ได้แล้ว2ดาวนี่กี่ดาวโอ้ย R ดาวอีกแล้ว
ใคร
เอ
เลโอ
เร็ว เร็ว
เลโอ
ไอเร็ว
เมื่อกี้ที่
วาง
นี่วางนี่ดาว อ่ะ ก่อนมาถ่ายบอกว่ารู้ทุกตัว นี่รู้ทุกตัวเลยแต่ว่า ผิดไปประมาณ 70%
ไม่ได้บอกว่ารู้ทุกตัวแค่บอกว่ามันจะเต็มตัว
อะไรเต็มตัว
คือแบบเต็มตัวเต็ม
อ๋อ เอาแค่พ็อปได้เหรอ
ประมาณนั้นแหละอ่ะผลสุดท้าย โอ้ย ผมสีส้มนี้ก็เต็มแล้ว
เอ้าผิด
หน้าดาวออกมาแล้วแล้วก็ไม่ใช่2ดาวด้วย
ดาวอะไร
ถ้าไม่ได้2ดาว อ๋อไอเนี่ย เด็กแว่นไม่ใช่เด็กแว่น
เด็กแว่น ชื่อสิ
ซูรุกิ ซันเทสึ ซูรุกิซันเทสึ รู้เรื่องไหมไม่รู้มาดูดิ
อ่ะ รู้ดิ
วิบวับวิบวับ
อันนี้ SR ไป
SR สีฟ้าด้วยแต่ไม่ใช่อิซากิไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ได้ ลิน
ลินใบที่3
เดี๋ยวอันนี้เรียกว่าอะไร
ไหน
ลิ้นปะ
ลิ้น
อ๋อไม่ใช่ลิ้น
มันจะไม่ใช่คลิปเปิดการ์ดแล้วเนี่ย
โอ้ย กูไม่รู้มันบอกว่าลิน
ลินไม่ใช่ลิ้น
ริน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 
อันนี้เข้าบล็อกที่เท่าไหร่แล้วครับ
พอน
โอเค7นะครับเดามาแล้ว อีกละ2ใบ
ก็อยากเล่นสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
สีฟ้าโอเค
เนี่ยอยากเล่นสีฟ้าได้ดาว
แต่ต้องให้ครบ4ใบ <laughs> จะได้เล่นเลย อุ้ยอันนี้แต้มแล้ว4ใบ
ครบแล้วสีแดง
ครบแล้ว นี่ อันนี้ครบแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้ได้ครบ4แล้วนะ
ใช่ไหมนี่สีแล้ว
4 เลือกอันนี้ก็4
นี่ก็สีแล้ว
แต่
อันนี้อย่างละหนึ่ง
อันนี้ก็อยากรับใบ
อย่างละหนึ่ง
มีใครสนใจใครไหมครับผมก็จะได้รับครับ
ตอนอัดคลิปเขายังไม่เปิดกันเลย
เอาใช่ มาสีฟ้า
สีฟ้า
อันนี้ก็
ใบนี้ก็ยังไม่ครบไม่ใช่เหรอ
สีฟ้าไม่ครบ น่า
น่าจะมีแค่สีแดงที่ครบตอนนี้
จะยังไม่ครบนะ
เอาบาจิระมาออกสีฟ้าเยอะหน่อย3
ไม่มาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าบอกจะเปิดได้เลยครับ
ไม่ไหวแล้ว นี่ก็อันนี้ก็คือ
ต้องฝึกเสียง
บล็อกสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่พวกสุดท้ายแล้ว
บล็อกสุดท้ายที่ จะอัด บล็อกสุดท้ายเปล่าไม่รู้วันนี้พอแค่นี้ก่อนยังไงก็
วันนี้แค่นี้แหละ
วันนี้ขอบคุณคุณแดนมากนะครับที่มาเป็นอะไร
มาเป็น คนที่ฝึกภาษาไทยหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็คลิปภาษาไทย101ไหนๆก็คุณแดนเป็นครูสอนภาษาสเปนเนาะเราก็จะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ที่เป็นภาษาสเปนซึ่งไม่รู้ว่าทำทำไมเหมือนกันเพราะว่าพูดภาษาไทยมาทั้งคลิปเลย
ไม่รู้มีใครจะฟังไหมเนี่ยฟังออกไหมเนี่ย
ก็คน Spanish ที่ผ่านมานะครับ
Por favor, suscríbanse, denle al like y no olviden.
I like
<laughs> No es al, denle al like. ให้กดไลค์อะให้กดไลค์แหละนั่นแหละ
คือ เอาโอเคโอเคโอเค
Denle al like.
ถ้าใครเก่งภาษาสเปนก็ฝากมาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าใช่หรือเปล่า
Denle al like y no olviden seguir al canal de Delfin TCG.
ทำไมมัน un บ่อยจังอะมีที่ให้กด unfollow unlike ป่ะเนี่ย
ก็บอกไปแล้วนะ
เอาโอเคโอเค
ก็ que se suscriban, que lo sigan, que le pongan, que le den clic, que les...
ผมว่าไปดีกว่าครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
เอาอะไรกัน สวัสดีครับ